สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเปลวไฟของมาเธอร์เฟรมในตอนล่าสุดที่เราจะได้เห็นว่ามันเนี่ยคือเปลวไฟที่มันอยู่ในแท้งน้ำขนาดใหญ่ซึ่งมันน่าสนใจนะว่าการที่มันคือเปลวไฟเนี่ยแต่ว่ามันกลับสามารถอยู่ในน้ำได้นั่นก็หมายความว่ามันนะฮะจะไม่ดับไปถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นมาเธอร์เฟรมสิ่งที่ห้าผู้เฒ่านี่อยากได้และก็รักษามันเอาไว้เนี่ยนอกจากที่มันจะใช้ในการสร้างอาวุธทำลายล้างแล้วมันนะฮะก็น่าจะเป็นพลังงานที่เวก้าพังบอกไว้ว่าเขาเนี่ยอยากสร้างพลังงานที่มันไม่มีวันหมด และการที่เวก้าพังนั้นสร้างเปลวไฟที่โดนน้ำแล้วก็ไม่ดับได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะว่าเปลวไฟนั้นมันมีต้นแบบมาจากไหนแล้วก็มันนะฮะจะมีความเกี่ยวข้องกับนิกะซึ่งเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ที่เป็นพลังของลูฟี่หรือเปล่าซึ่งเรื่องราวแล้วก็คำใบ้ในปัจจุบันที่เรานั้นมีเนี่ยนั่นก็คืออักษรย่อบางอย่างที่ไม่ได้เขียนนะว่า A แล้วก็ เอ็ม ยู ซึ่งเราไม่รู้แล้วนะว่าอักษรพวกนี้เนี่ยมันจะมีความหมายอะไรและก็เกี่ยวข้องกับใครใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่มันเป็นเปลวไฟเนี่ยมันก็เลยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะเพราะว่าเวก้าพังเขานั้นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของนิกะแล้วก็ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณซึ่งนั่นก็น่าจะทำให้เวก้าพังนั้นรับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายและมันเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ทำให้เวก้าพังเขานั้นสร้างเปลวไฟมาเธอร์เฟรมขึ้นมาซึ่งมันนะฮะอาจจะเป็นการเลียนแบบมาจากความสามารถและก็พลังนิกะที่ได้ชื่อว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์ในอดีตก็เป็นได้เพราะว่าในตอนนี้ที่เอเคสหุ่นยักษ์โบราณที่มาจากอดีตเนี่ยก็อยู่ที่นี่เหมือนกันซึ่งเวก้าพังนั้นเคยบอกนะว่าเขาเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับหุ่นยักษ์โบราณนะว่ามันใช้พลังงานอะไรทำไมเวลาผ่านมาตั้งหลายร้อยปีต่อมาเนี่ยก็ยังสามารถเคลื่อนไหวและก็บุกมาที่มาริจัวได้ซึ่งมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้นั้นเป็นเบาะแสนะว่าการที่เวก้าพังนั้นศึกษาหุ่นยักษ์โบราณบวกกับการที่เขานั้นศึกษาเรื่องราวหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นั้นจะทำให้เวก้าพังเขานั้นศึกษาเกี่ยวกับพลังดวงอาทิตย์ของนิกะที่มันอาจจะเป็นพลังงานของหุ่นยักษ์โบราณในอดีตหรือไม่เพราะว่าการที่ขนาดเวก้าพังเขานั้นยังไม่รู้เลยนะว่าหุ่นยักษ์โบราณในอดีตนั้นใช้พลังงานอะไรเนี่ยนั่นมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่หุ่นยักษ์โบราณนะฮะมันอาจจะใช้พลังไฟจากดวงอาทิตย์ของนิกะที่มันมีพลังงานที่มันยืนยาวแล้วก็ไม่แน่นอนมันเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่มันคงอยู่ตลอดไปและพวกนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดนิกะมีความสามารถของไฟที่ไม่สามารถดับได้เนี่ยมันก็จะดูเป็นความสามารถที่มันโกงกันไปหน่อยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะหมายความว่าพลังไฟนิกะมันอาจจะไม่โดนน้ำและดับไปต่อมันเนี่ยก็อาจจะมีวิธีชนะทางและก็สามารถทำให้มันดับได้นะฮะเพราะว่าการที่หุ่นยักษ์โบราณได้พลังหมดลงเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นี่ก็น่าจะมีเหตุผลบางอย่างแต่ว่านั่นก็จะเป็นเรื่องราวการแพ้ทางก็เท่านั้นเพราะว่าประเด็นหลักที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือเปลวไฟมาเธอร์เฟรมของเวก้าพังถ้าเกิดมันถูกสร้างเลียนแบบมาจากพลังดวงอาทิตย์ของนิกาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่มัน support อยู่นั่นคือเรื่องราวในตอนล่าสุดเนี่ยมันมีชื่อตอนประมาณว่าปีกของอิคารัสซึ่งเวก้าพังนั้นเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไปก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องมาตายอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้เรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยมาในตอนล่าสุดบวกกับเรื่องราวชื่อตอนมันก็ไม่แน่นอนมันเนี่ยอาจจะเป็นคำใบ้เกี่ยวกับมาเธอร์เฟรมอะไรพวกนี้ก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมาเธอร์เฟรมมาถูกสร้างโดยมีต้นแบบมาจากนิกาเนี่ยนั่นก็จะทำให้น่าสนใจนะว่าตัว A ที่มาจากแทงน้ำที่มันเป็นแทงที่เก็บมาเธอร์เฟรมไว้ด้านในเนี่ยตัว A ที่ว่านี้น่าจะมาจากคำว่าอามาเทระสึเทพแห่งดวงอาทิตย์ที่เป็นอีกชื่อหนึ่งของเทพแห่งดวงอาทิตย์หรือไม่ เพราะว่าเทพอามาเทราสึหลายๆคนนั้นก็น่าจะรู้จักจากเรื่องเล่าเทพเจ้าของญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งในการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยมันก็มักจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอามาเทราสึหรือว่าเทพเจ้าของดวงอาทิตย์อะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดเรื่องพวกนี้ได้มีความเกี่ยวข้องขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเวก้าพังเขานั้นกำลังบอกว่า Mother Flame เนี่ยมันคือเปลวไฟของดวงอาทิตย์ที่มันถูกสร้างเลียนแบบมาจากความสามารถและก็พลังของนิกาเพื่อนำมาใช้เป็นพลังงานเพื่อใช้ประโยชน์ในปัจจุบันแต่ว่าห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมเนี่ยก็กลับนำความสามารถและก็พลังนี้ไปสร้างเป็นอาวุธเพื่อใช้ในการทำลายเกาะที่พวกเขาเนี่ยอยากทำลายมันก็เลยทำให้ในตอนนี้ Mother Flame เนี่ยถูกพวกห้าผู้เฒ่านั้นนำไปใช้ผิดวิธีใช่ไหมฮะ แต่ว่าการที่เวก้าพังก่อนหน้านี้เขานั้นบอกนะว่าหุ่นยักษ์โบราณเนี่ยมันยังไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้เพราะเขานะฮะยังไม่สามารถรับรู้พลังงานของมันได้เนี่ยนั่นก็น่าจะหมายความว่าเวก้าพังเขานั้นไม่สามารถใช้พลังของ Mother Flame ในการปลุกหุ่นยนต์ยักษ์โบราณขึ้นมาได้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิด Mother Flame นั่นคือของเลียนแบบนิกาและพลังเปลวไฟของดวงอาทิตย์ของนิกาเนี่ยมันคือพลังงานของหุ่นยักษ์โบราณจริงนั่นก็หมายความว่ามันนะฮะยังคงเป็นพลังงานที่ไม่แตกต่างกันแล้วก็ Mother Flame เนี่ยถ้าเกิดมันก๊อปปี้พลังนิกามาจริงนั่นก็หมายความว่ามันนะฮะคือของเลียนแบบที่ยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวคำใบ้ในตอนนี้เนี่ยมันทำให้เราคาดเดาแล้วก็วิเคราะห์ได้นะว่า Mother Flame มันอาจจะเป็นเปลวไฟที่มีความใกล้เคียงกับนิกาคนก่อนแต่เพียงแค่ว่ามันเนี่ยอาจจะยังเป็นพลังเปลวไฟที่ยังไม่สมบูรณ์และนั่นก็อาจจะบ่งบอกได้นะว่าลูฟี่ในร่างนิกาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถปลุกพลังของดวงอาทิตย์ที่มันเป็นความสามารถความร้อนและเปลวไฟขึ้นมาได้เนี่ยในตอนนั้นเปลวไฟของลูฟี่อาจจะมีความสามารถและก็พลังนะฮะที่มันเหนือกว่า Mother Flame แล้วก็มีพลังในการทำลายล้างที่มันสูงกว่านี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันว่า Mother Flame เนี่ยมันจะเป็นเปลวไฟที่เลียนแบบมาจากพลังนิกาหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดลูฟี่เนี่ยมีความสามารถของดวงอาทิตย์ที่เป็นเปลวไฟและความร้อนเนี่ยพลังของลูฟี่ในร่างนิกามันจะมีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่า Mother Flame หรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ